ทุกคนครับ update สิบสองนะผมไม่ได้มาเพิ่งเล่นนะครับแต่ผมเพิ่งมาอัดคลิปนะตอนนี้ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วผมก็ไปฟาร์มมาไปลงดันอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็สามารถย้อนไปดูคลิปลงดันได้ในคลิปที่แล้วแล้วคลิปที่แล้วนะก็จะเป็นดันแสงกับดันมืดนะครับดันใหม่ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในหน้า Blox Fruits ซึ่งผมเข้ากันแล้ว ก็อยู่กับคนใน clan นะครับผม นะ วันนี้ผมจะมาพูดถึง update สิบสองทั้งหมดโดยที่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ อ่า นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มีเกาะใหม่ มีเกาะใหม่เพิ่มเข้ามานะ ตรงเกาะซอมบี้ตรงนู้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางไปแป๊บหนึ่งนะ เป็นเกาะเรือนะไม่ทราบว่าเป็นเรือของใครเหมือนกันแต่น่าจะเป็นเรือที่บลูคนะครับบลูคมาเจอพวกลูฟี่ตอนแรกนะ มาอย่างร้อนกันเลยทีเดียว นี่ครับเรือ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือ ซึ่งผมคิดว่ารายละเอียดยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังแบบ นั่นแหละ เข้าเข้ามาในเรือก็นะฮะก็จะมีอะไรต่างๆมากมายเลยผมจะพาไปดูห้องกลางก่อนแล้วกันนะ ห้องกลางเดี๋ยว ก็จะมีที่รับ quest ตรงนี้นะ quest แรกนะทำตอนเลเวลหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ quest ที่สองทำตอนเลเวลหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ผมแนะนำทำ quest แรกดีกว่านะครับ quest แรกจะอยู่ตัวตรงนี้นะ ตอนนี้นะฮะ ส่วนตัวที่สองก็จะอยู่ข้างล่างฮะโดยข้างล่างก็จะเป็นทางซ้ายมือนะ นี่ไอ้พวกนี้ ซึ่งที่ผมแนะนำว่าให้ฟาร์มตัวแรกนะครับผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้กว่านั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ spawn point ตรงนี้ก็จะเป็น จุดรับ quest จุดที่สอง เลเวลหนึ่งพันสามร้อยซึ่งเป็นตัวที่ผมฟาร์มนั่นเอง ก็จะเป็นตัวเชฟตรงนี้ นะครับ ขาน้อย โอ้มันจะค้างๆหน่อยนะเพราะผมอัดคลิปมันเลยดูแหลกๆ แต่ยังไงตอนผมไม่อัดคลิปมันไม่แหลกขนาดนี้และส่วน quest ที่สองทำตอนเลเวลหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าครับจะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับซึ่งผมไม่ทำเพราะมันมีฮาคิส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดเกิดของบอส เอ่อมันจะขึ้นข้อความว่า Achiever Randa is fine นะครับ <coughs> ก็ให้ทุกคนขึ้นมาตีนะมันจะ drop เป็นเงินสีม่วงนะซึ่งเงินสีเอ้ยเงินสีส้มสิเงินสีส้มเรียกว่าเอโตพลัสอะไรสักอย่าง ซึ่งสามารถเช็คได้กับตัวนี้นะ เงินสีส้มอ่าสามารถทำอะไรได้เลย เออลืมบอกบอสตัวนี้สามารถ drop คบเพลิงแล้วก็ red spiky coat นะฮะซึ่งเป็นโค้ดใหม่ stat ผมจะบอกทีหลังแล้วกัน ซึ่งไอ้คบเพลิงนะคุณต้องใช้หนึ่งร้อยเงินส้มด้วยนะครับ มาแลกกับเจ้าตัวนี้พร้อมกับคบเพลิงคุณก็จะได้เป็นเผ่าใหม่นะครับที่เรียกว่าเผ่ากุ้งนั่นเอง ซึ่งเผ่านี้ผมยังไม่รู้รายละเอียดมากเพราะผมยังไม่ได้ทำมีสองมีสามนะแต่ผมแลกมาแล้วซึ่งเป็นเผ่าถาวรนะครับ โอเค กลับมาที่ห้องนี้นะมาทางด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขายคูณมาร์กในราคาห้าสิบ เอ็กซ์พลัสนะครับเงินส้มนั่นแหละ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ต้องลงมาทาง ห้องนี้นี่นะครับก็จะเป็นตัวขาย Midnight Blade นะ ราคาหนึ่งร้อยตัว plus ส่วนถ้าลงไปข้างล่าง ก็จะเจอเจ้าตัวนี้ขายเป็นบิแซ บิแซกันนะฮะราคายี่สิบห้าเงินส้ม นะก็สามารถมาซื้อกันได้ อืมมีอะไรอีกไหมว่าเกาะนี้ ข้างล่างโอเคค่ะ ผมขออนุญาตสำรวจ แป๊บนึงนะครับ ข้างบนนี้ มี เอ็น พี ซี อะไรอีกไหมเอ่ย ขออนุญาตเช็คนะเพราะ ผมไม่ค่อยได้รู้รายละเอียดอะไรมากขนาดนั้น ต่อไป เป็น แป๊บนึง ขออนุญาตไปตรงคาเฟ่ คาเฟ่นะครับก็จะมี เอ็น พี ซี ใหม่ นะ นี่ครับตัวนี้นะฮะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น Titan Space Titan ก็ประมาณฉายาแหละซึ่งเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปลดล็อกไททันมาอย่างเช่น ผมเอาเวกฟุตเอาเวกขนสักขนหนึ่งแล้วมันจะได้ไททันอันนี้มานะครับ แล้วก็สกายมีสามพิงมิงมีสาม นะ ซึ่งไททันนะครับเวลาเราพิมพ์มันก็จะขึ้นอย่างนี้ นี่ครับเอ้าบอสเกิดไปตีกัน ผมมาด้วยสิ คลิปนี้เราก็รวมบอสไปด้วยเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นผลละ ไปล่าบอส นี่ฮะคำว่า The Flash นะ ก็ผมใช้เป็นไทเทล The Flash นะ บอสก็จะเกิดตรงเกาะเรือที่ผมบอกไปนั่นแหละ กำลังไปกำลังไป โอ้ย ลืมไปไม่ใช่น้ำแข็ง ชินกับน้ำแข็ง กำลังเดินทางครับตอนนี้ ก็รีบไปอยู่ ปึ๊บ เข้ามาตรงนี้เรา save ไปก่อนเพราะบอสมันตีแรงมากนะ ขึ้นไปข้างบนนี้ครับเคิร์ดกับตัน นะบอสจะมีชื่อว่าเคิร์ดกับตัน ซึ่งมันจะ drop สิบเงินส้ม และอาจจะมีโอกาส drop red spiky coat แล้วก็คบเพลิงสีฟ้าโอ้ย ผมก็ตีไปครับตีไป แป๊บเดียวครับเดี๋ยวตีไป มีคนช่วยไง ไม่มีคนช่วยว่าจะนานหน่อย skill จริงๆมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกแต่ skill มันถี่มากนะฮะ ผมไม่อยากใช้เอ่อดู ในงานตี อันนี้ก็เป็นเราคนใน clan ทั้งหลายมาช่วยกันตี ซึ่งบอสตัวนี้มีโอกาสเกิดตอนกลางคืนนะครับหนึ่งในสามคืนจะเกิดครั้งหนึ่ง นะ ไม่รู้ว่าจริงแท้แค่ไหนนะครับแต่ผมดูมาอย่างนี้ โอ๊ย โอ๊ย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  อันนี้ผมต้อง <coughs> รีบตีก่อนจะได้ทำคลิปต่อ นั่นคือ skill ดาบใหม่นะที่มีนามว่า Big Knife Blade นั่นเอง ที่บอสใช้โอ้ ซึ่งผมว่ามันดีไหมเหรอผมว่าสำหรับผมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ skill มันระยะใกล้มากนะฮะ แต่ว่าบอสใช้ไม่ดันผมใช้ลึก พยายามตีมันอยู่ ผมเคยตีมาแล้วหลายรอบเลยเดสไปกี้โค้ดผมก็ได้แล้วนะครับ ร้อย เดี๋ยวบอสหายบอสอยู่นี่ อู้ระเบิด เรียบร้อยครับบอสตายแล้วไม่ดับเลยสักอย่างเดี๋ยวแต่ตกละต่อไปทำทำคลิปต่อ ไปตรงคาเฟ่ จะไม่ไปคาเฟ่ทำไมไม่มีอะไรเลยเอ้าเซเว่นนี่ลืมไป งั้นผมขออนุญาตข้ามไปที่พระมหาสัตว์เลยแล้วกัน update สิบสองก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะ ไปไหนดีวะ คาเฟ่ ข้างหน้าศาล ไปข้างหน้าศาลเพราะว่ารายละเอียดของ ดันทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละตั้งแต่ update ถ้าใครไม่รู้ไม่เป็นไร ช่าง ค่าหัวนี้ผมไปฟาร์มมานะครับ ฟาร์มค่าหัวมาจากเซิร์ฟปกติ นั่นเอง นี่ก็คือแคลนรวมของผม นะ ค่าหัวสี่สี่ล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบสอง ผมจะมารีวิวอะไรสักเล็กน้อย อ่า เพราะผมยังไม่ค่อยได้ฟาร์ม Midnight Blade แต่ผมจะเอาหน้าตามาให้ดูแล้วกัน Midnight Blade ก็เป็นระดับ Legendary นะผมยังไม่ได้ฟาร์มเลย นี่ ถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะแต่ว่า มันเท่เลยแต่มันอ่า มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมอะนะ ต่อไปก็คือเป็น หน้ากากเดี๋ยว เออนะอันนี้สไปดี้โค้ดของอะไร อันนี้ผมใส่ผ้าคลุมพับอยู่ต้องขอไปแต่หน้าตามันก็เป็นสีโทนเดียวกับแมกมาโทนเดียวกับแมกมานะครับมาดู stat ว่าเพิ่มอะไรกันบ้าง ก็จะเพิ่ม เจ็ดจุดห้า ของทุก damage นะครับแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ energy แล้วก็ ห้าร้อย เลือดถามว่าดีไหมผมว่าก็ดีอยู่ นะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีของแต่งที่ดีอะไรมากมายนั้น ต่อไป เป็นกูนแม็กซ์หน้ากากกูนนะฮะ นี่ เท่อยู่นะมาดูความสามารถกัน ก็จะบวก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความเร็วการวิ่งนะครับแล้วก็ ห้าร้อย energy สิบเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือด แต่ต้องใช้ melee นะฮะแล้วก็ต้องฆ่ามันให้ตาย เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดู ลองให้มันต่อย ติ๊งติ๊ง มันก็ดูดนะ แต่มันดูดนิดเดียวอ่ะข้อเสียมันคือดูดแค่นิดเดียวเอง นะฮะ ส่วนลำแสงดำมืดก็ไปดูคลิปเอ่อที่แล้วของผมได้นะฮะผมได้ทำไปแล้ว ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ โอเค อัปเดตนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากครับก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทย